สวัสดีครับเป็นไงครับผลงานเราไฟล์นี้น้อง
ครับ เอ่อ ได้ผมเพิ่ง ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมครับเพราะว่าเนี่ยเจ็บครับ
โอ้หยุดไปนานไหมอะ
หยุดประมาณอาทิตย์หนึ่งครับก่อนมาต่อยครับ
อืม
ยก ปลายปลายยกแผ่วนิดหน่อยครับ
กดดันก่อนต่อยไหมเพราะว่าเรามีอาการแบบเนี้ย
ไม่ไม่ไม่กดดันครับ
ไม่กดดัน
ผ่อนคลายตัวเองครับ
อ๋อ แล้วผลงานเราไฟล์นี้ต้องไปเสริมจุดไหนให้ดีกว่านี้อะน้องชาย
รู้สึกว่าเสริมแบบ ลูกป้องกันตัวแล้วก็ลูกดึงออกมาแล้วก็ออกอาวุธแล้วก็เสริมแรงนิดหน่อยครับ กำลังยังไม่ถึงยังไม่ดีครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ผู้ชกลงมา มา แบบเขาก็ออกอาวุธได้ดีครับ
อืม
ออกอาวุธหนักแต่ก็พอรับได้ครับ
เรามั่นใจยกไหนครับ
มั่นใจอ่ะยกสี่คิดว่าผมจะดักศอกเลยตั้งใจมาครับ
อืม อืมแล้วก็ทำได้สำเร็จ
ครับผม
เป็นไงไฟล์นี้
ดี
ร่างกายคิดว่ากลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบได้ครับ
อืมเวทไหนคิดว่าดีที่สุดแล้ว
เอ่ออันนี้น้ำหนักปล่อยๆต่อยที่มาร้อยยี่สิบถ้าเอ็ดได้ก็อยากต่อยสักประมาณร้อยสิบสองร้อยสิบสามครับ
อืม โอ้ทำได้แน่นอนนะ
ทำได้ครับ
เราอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อาอายุสิบเจ็ดครับ
จากจังหวัด
จากจังหวัดอุดรครับก็มาซ้อมอยู่ยโสค่ายไซมนสนุกเกอร์ครับ
อืมเอาบอกเอฟ ซี เราหน่อยที่ติดตามเราในไฟล์นี้ครับ
เอ่อขอบคุณที่เป็นแรงกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยน้องชาย
ครับ